ยอร์ช ยงศิลป์เฉลยแล้วมาเป็นคลิปขอบคุณแฟนคลับขึ้นเทรนด์ไทยต่อเนื่อง สวัสดีทุกคนค่ะ เรื่องนี้ทางแฟนคลับชาวไทยฮือฮากันทั่วหน้า ที่แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับหนุ่มยอร์ช ยงศิลป์นะคะนักแสดงชาวไทยวัย 19 ปี ที่เขานะคะเตรียมจะเดบิวต์ในปี 2022 นี้ แท็กที่เกี่ยวข้องกับเขานะคะไม่ว่าจะเป็น BigHit ยอร์ช ยงศิลป์ Trainee A ขึ้นเทรนด์ไทยนะคะ2วัน2คืนกันไปแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะทำเอาแฟนคลับชาวไทยนะคะต่างก็สงสัยและคาดเดากับสมาชิก Trainee A คนที่ 7 ว่าจะใช่หนุ่มยอร์ช ยงศิลป์หรือเปล่านะคะเพราะทุกรูปวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนๆนะคะไม่เห็นสมาชิกคนที่ 7 ตลอด อย่างติดสติกเกอร์ใส่แมสใส่หมวกปิดหน้าเอาไว้ ล่าสุดนะคะทำเอาทุกคนฮือฮากันเป็นอย่างมากน้องยอร์ชนะคะได้กลายเป็นสมาชิกคนที่ 7 ของ Trainee A อย่างเป็นทางการที่เตรียมจะเดบิวต์ในปี 2022 นี้บอยแบนด์วงต่อไปนะคะของค่าย Big Hit Entertainment ค่ายเดียวกันกับบอยแบนด์ชื่อดังระดับโลกนะคะวง BTS ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะคะที่เด็กไทยนั้นมีความสามารถเตรียมเดบิวต์เป็นบอยแบนด์วงต่อไปนะคะของเกาหลีใต้กับความที่เป็นแฟนคลับ K-POP เกือบทุกวงนะคะตำนานค่ะโทรหาเซฮุนสัมภาษณ์จิมินร้องแรปเต้น inner มาเต็มสดๆร้อนๆเลยนะคะเทรนขึ้นต่อเนื่องนะคะน้องยอร์ชมาอัพคลิปวิดีโอนะคะบนอินสตาแกรมของ Trainee A เปิดตัวสมาชิกคนที่ 7 อย่างเป็นทางการแล้วค่ะคลิปนี้นะคะยอดรับชมเกือบจะ2ล้านวิวแล้วนะคะน้องยอร์ชมาอัพคลิปนะคะพูดภาษาเกาหลีน่าจะเป็นคลิปขอบคุณแฟนๆนะคะตามที่แคปชั่นนะคะน้องยอร์ชได้พิมพ์เป็นภาษาเกาหลีประมาณว่าสวัสดีครับในที่สุดผมก็สามารถเปิดเผยว่าผมเป็นสมาชิกของ Trainee A ขอบคุณที่ทุกคนรอผมมาโดยตลอดผมหวังว่าเราจะเดินไปด้วยกันในอนาคตและเด็กฝึกของเรา Trainee A ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันเสมอแม้ยามลำบากขอบคุณเช่นเคยอุซานสุขสันต์วันเกิดนะ แฟนๆนะคะก็จะได้เห็นลุคของน้องยอร์ชอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายจากหน้าจอไปนานอยู่พอสมควรนะคะตั้งแต่ปี 2019 น้องยอร์ชนะคะหล่อดูดีมากๆออร่าไอดอลเคป๊อปมาค่ะน้องดูโตมากดูหนุ่มขึ้นออร่าศิลปินเคป๊อปมาเต็มค่ะแห่งค่ายตึกชาว Big Hit Entertainment ทั้งยอดไลค์ยอดคอมเมนต์ยอดรับชมนะคะที่เพิ่งจะอัพก็คือสูงมากๆแฟนๆต่างก็ให้กำลังใจพร้อมที่จะสนับสนุนน้องยอร์ชนะคะและ Trainee A กันทุกผลงานขึ้นเทรนด์ไทย2วันติดด้วยกันค่ะ
ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ